หรือว่าพวกเรานะครับ ในการป้องกันอัคคีภัย นะครับ เพราะว่าทุกปีเนี่ยเวลาตรุษจีนเนี่ยเขาจะจุด ประทัดใช่ป่ะ จุดธูปจุดเทียนจุด นู่นจุดนี่แล้วมันเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับผู้กำกับก็เลยเป็นห่วงก็เลยเอาวันนี้วันนี้เอา เอาทีมงาน ต่างๆเนี้ยมา อ่ะอันนี้ตัวอะไร ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร หมูเป็นตัวอะไรแน่ อ่ะ ฮะ เออออกมาดูออกออกมาเดี๋ยวจะมีผลไม้มงคลให้ อ๋ออันนี้ตัวอะไร โดยเฉพาะนะครับเรื่องเกี่ยวกับอัคคีภัย นะครับ ออกจากบ้านช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูช่วยพ่อแม่ดูปลั๊กไฟปลั๊กพัดลมปลั๊กเตารีดปลั๊ก เสียบชาร์จแบต โทรศัพท์พวกเราเนี่ย ถอดให้หมดนะครับหลังจากก่อนออกจากบ้านเช็คให้เรียบร้อยเพราะตรงนี้เป็นบ่อเกิดแห่งอัคคีภัยนะครับ